เกิดอะไรขึ้นวันนั้น
ก็ พี่ออฟเล่าก่อนไหมหรือให้ผมเล่า
ก็คือเออเรา
เอาผมเล่าก็ได้ผมเล่าก็ได้ครับซีนนี้ก็เป็นซีนที่เราถ่ายกันมาสักประมาณประมาณครึ่งหนึ่งหรือเปล่าครับพี่ออฟประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ
อาจิมจิม ใช่ใช่ใช่
ใช่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกกับตัวเองว่าเราเป็นตัวละครหมอกได้ค่อนข้างเต็มที่แล้ว แล้วมันมีอยู่แวบหนึ่งที่ตัวผมเองยอมรับเลยคือยอมรับกับตัวเองเลยว่ารู้สึกประมาท รู้สึกประมาทกับการทำงานว่าเฮ้ยเราเราก็ทำได้แล้วเราก็เข้าเป็นตัวละครเต็มที่ ให้พี่ออฟเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าดันถ่ายซีนนี้มาได้ ไม่พึงพอใจแล้วพี่ออฟก็พี่ออฟก็ต้องการซีนนี้มากแล้วก็ไม่เหมือนไม่ประสบความสำเร็จสักทีอะไรเงี้ยจนต้องเรียกเข้าไปปรับทัศนคติส่วนตัว
ใช่
นิดนึง
อ่า
แล้วก็คือแต่ละคนอ่ะเราก็จะมีวิธีที่แบบ วิธีที่จะใช้เพื่อให้น้องได้ในสิ่งที่ดีที่สุดใช่ป่ะ
ในการคุยใช่ไหม
ของของจิมก็เจอประโยคก่อนกลับบ้านเล่นอะไรเสร็จละแล้วก็จิมจิม จิมไม่อยากได้คำชมว่าเล่นดีจากพี่บ้างเลยเหรอ
โอ้
โหดป่ะ
เจอประโยคนี้เลยเหรอ คือ
ใช่
เหมือนจะไม่มีอะไรแต่จุกนะเวลาเราจุกนะ
แล้วพี่ออฟก็ แล้วพี่ออฟก็เดินขึ้นรถไปเลยวันนั้น
เราขึ้นรถไปเลยเพื่อที่เพื่อที่จะให้เขานั่นแหละเพื่อที่จะกลับมาเขาต้องกลับไปทำกันบ้านเพิ่มเขาต้องกลับไปเอ่อถ้าเรียกว่าอะไรอ่ะก็ไปทำกันบ้านอย่าง
เอาแล้ว
work hard เพิ่มอ่ะ
ใช่
แต่กลับมาแล้วคือแบบดีขึ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะจากประโยคนี้
แค่ประโยคสั้นๆแต่
แล้วสมมติพี่พูดกับเลโอล่ะ
ว่า
ต่อยพี่ไหมไม่คิดจะได้คำชมจากพี่บ้างเลยเหรอครับ
ไม่ต่อยหรอก <laughs> ก็คงร้องไห้นะจริงๆเออ
โหดไหมโหดไหมแต่ก็ พี่ขอโทษนะจริง
ไม่เป็นไม่ผมผมผมไม่รับคำขอโทษผมต้องขอบคุณพี่ออฟมากกว่า
เออ โอ้
อ้าวไม่รับคำขอโทษเดี๋ยวต่อยกันเลยเหรอ
ไม่
ก็ก็นั่นแหละถือโอกาสนี้ขอใช้โอกาสนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวิธีที่จะผลักดันให้จิมอ่ะกลับมาแล้วเป็น
ครับ
best version แล้วมันก็เป็น best version ตั้งแต่นั้นมาจนถึงจบเรื่องก็ปรบมือให้น้องหน่อยครับ
อาถามจริงบ้างประโยคนั้น
คือ
พอพี่ออฟพูดเสร็จปุ๊บในในหัวเราเป็นยังไง
เออเออ อันเนี้ยอยากรู้เข้าไปในรถแล้วด่ากูเลยไหม
ไม่ด่าครับจริงๆไม่คือ
ในหัวเออ
ส่วนตัวส่วนตัวด้วยความที่ว่าเราเรา หมายถึงว่าโดนกดดันมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วหมายถึงว่าตั้งแต่ถ้าย้อนไปคือตั้งแต่เราเป็นแบบนักเรียนอัสสัมชัญไปแปลอักษรจตุรมิตรเนี่ยโดนรุ่นพี่วาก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 มาโดยตลอดเหมือนแบบทนรับแรงอะไรแบบนี้มาโดยตลอดตอนตอนเรียนหมอก็ก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง บางทีผมมองไปว่าเขาหวังดีกับเราเขาต้องการให้เรา ดีที่สุดอะแต่ว่าเขาไม่รู้จะใช้วิธีไหนหรือว่าเขาอาจจะใช้วิธีนี้กับเราแล้วมัน work เขาก็เลยทำอะไรเงี้ยผมมองที่ผมมองที่จุดประสงค์เขามากกว่า inner ที่เขาส่งมาให้ผม อืมใช่แล้ว
ก็เข้าใจสิ่งที่
เข้าใจสิ่งที่เขาต้องการ ซึ่งมันเหมือนกับว่าเขาให้เรามาเข้าเรือเขาแล้วอ่ะ อืม เราก็ต้องเป็นลูกเรือให้เขาให้ดีที่สุด
เจอกันหมด
อืมแต่ว่าตอนนั้นแบบลูกเรือมันเมาเรืออยู่อย่างเงี้ยเขาก็เลยต้องตกเรือกลับ
ตื่นตื่นตื่น
เจอเจอหมดอ่ะพี่มาร์กก็เคยเจอ
ทุกคนต้องเคยเจอ
ใช่ ใช่พี่ออฟพี่ออฟใช้ใช้กับหลายหลายคนมันแล้วแต่คนที่พี่บอกว่าแล้วแต่คนที่สามารถใช้ได้
พี่มาร์กเจออะไรมาร์กก็ไม่ได้เล่นเก่งอย่างที่พี่คิดนี่หว่า
จริงปะเนี่ย
กลับไปขึ้นรถนะผมปิดปั้งเข้า ไอ จี unfollow ก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะเราไม่ได้คิดกับตัวเองก่อนเหรอว่าเราทำอะไรผิดไป
ตอนแรกจะง้างต่อยแขนเจ็บมือเข้า
เออ
ไอ จี แต่ผ่านไปห้าวิ
unfollow ไปกี่วิ
ห้าวิ
แล้วยังไง
กลัวไม่มีงานก็เลยกด follow กลับ
follow ใหม่
เออก็
คุณ
นะครับ
กดไม่ได้กดไม่ได้
คุณน้ำตาลก็มีคุณน้ำตาลก็โดนคุณน้ำตาลคือน้ำตาลเล่นง่ายๆอย่างนี้พี่ไม่เอานะ
มีมี
อย่างนี้เลย
จริงๆเชื่อป่ะแบบหนูกดดันมากเลยนะเล่นกับพี่ออฟอะมันเหมือนแบบไหนขอลองวิชาหน่อยซิอะไรเงี้ยนึกออกปะคือมันไม่ได้ง่ายคือไม่ได้หมายความว่าเราเล่นละครได้ดีแต่แบบในทุกๆเรื่องมันมีความยากอยู่อะไรเงี้ยซึ่งหนูก็โดนเหมือนกันมันก็มีภาวะที่รู้สึกแบบกลับไปบ้านแล้วถามตัวเองว่าทำไมเราทำไม่ได้วะ
เออ อ่ะ เออ เออ